สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ คนที่ห่างจากคุณไป เขารู้สึกกับคุณยังไง เรามาดูความรู้สึกเขาคนที่ห่างจากคุณไป ไกลห่าง จากกันไป เขารู้สึกยังไง เป็นอิสระ เขารู้สึกพอใบแรกมาน่ะความเป็นอิสระเขาว่าคุณน่ะ เหมือน แล้วยังไงอะเพราะอิสระ คุณกับเขาไกลห่าง ไกลห่างกัน บ้าน เหมือนเขาว่าคุณน่ะ มีอิสระแล้ว มีคนมาให้รักให้เลือกมากมายแบบเหมือน เศร้านะ เขาอยู่ในความเศร้า ห่างไกลห่างกันไปแล้ว แต่เขารู้สึกเหมือนว่า คุณคือบ้าน บ้านน่ะคือความอบอุ่น ความสุขการสร้างบ้าน คุณคือบ้าน บ้านคือความรัก ความเข้าใจ รู้สึกของเขาเหมือนว่าคุณคือบ้าน บ้านคือความรักความอบอุ่นที่ทุกคนที่รวมถึงความอบอุ่นน่ะเหมือนคุณเป็นบ้านของเขา เมื่อมีคุณแล้วรู้สึกอบอุ่นปลอดภัย ความสุข คุณคือความสุขความปลอดภัยความอบอุ่นของเขา เมื่อเขาไกลห่าง เพราะไกลห่างนี้อาจจะเป็นไกลห่างด้วยเหตุการณ์งานการต้องไกลต้องห่าง ต้องจากกัน หรือด้วยไกลห่าง จบจากกันไกลห่างน่ะ เพราะเขารู้สึกเศร้าคิดถึงคุณ ความรู้สึกเขามีแต่คุณ คุณคือความอบอุ่นของเขา หรือด้วยตัวเขาเองอะ เพราะอิสระต้องการความเป็นอิสระ เมื่อเขาได้อิสระ เมื่อไกลเมื่อห่าง แต่คิดถึงคุณ คุณคือความอบอุ่นของเขา เปรียบเสมือนคุณเป็นบ้าน บ้านที่อบอุ่น คุณคือทุกอย่างของเขานะ ที่อบอุ่น คุ้มครอง ปกป้องคุ้มครอง เขาต้องการความรัก ความเข้าใจ และเขาต้องการปกป้องคุ้มครองดูแลคุณ ต้องการมีคุณให้คุณดูแลเขา ความอบอุ่นของคุณคือความรักความอบอุ่นที่เขารู้สึกดีๆกับคุณนะ แต่เขาคิดแล้วเขาก็รู้สึกเศร้าๆ เมื่อไกลเมื่อห่าง ไม่อยากไกลไม่ห่างไม่อยากห่าง แต่เขาไม่ต้องการไกลห่างจากคุณ เขาห่างจากคุณไป ไกลห่างกัน ด้วยเหตุแต่ละคนละท่านที่ไกล เขาไม่อยากไกลไม่อยากห่าง อยากอยู่ใกล้คุณ มีคุณน่ะ ปกป้องคุ้มครองดูอบอุ่นดูปลอดภัย แต่เขาว่าเขาจะปกป้องคุ้มครองดูแลคุณ อยากมีคุณอยู่เคียงข้าง เร่งด่วน เขาต้องการเหมือนจะกลับมาหาคุณนะ มีคุณ แบบเร่งด่วน หาทางออก คิดแก้ไข แต่เขาก็รู้สึกเศร้าๆ เขาเหมือนเขามีอุปสรรคปัญหานะ อุปสรรคปัญหาที่ต้องแก้ไขไม่ได้ดังที่คิดที่หวัง วิตกกังวลวุ่นวายใจ พังทลายแล้ว เมื่อไกลเมื่อห่าง เมื่อจากคุณไป เขาว่าความรักนี้จะไม่สมหวัง มันพังไปหมดแล้ว เมื่อไกลเมื่อห่างเมื่อจากคุณ แล้วคุณก็เป็นอิสระว่าคุณจะไม่เลือกเขาไม่รักเขา คุณคือความอบอุ่นของเขา นี่ก็เร่งด่วน อันนี้แบบเร่งด่วนฉุกเฉิน เร่งด่วนหาทางออก เขาต้องหาทางออก เพื่อที่จะมีคุณสร้างบ้านกับคุณอยู่กับคุณ คุณคือความรักความอบอุ่นของเขา ความรู้สึกเขาในตอนนี้ ที่มีต่อคุณอะ ศึกษา เนี่ยถึงแม้เขาจะเศร้า เขาจะเหมือนหาทางออกไม่ได้ในเหตุการณ์ในความคิดในชีวิตเขา แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้นะ เพราะใบนี้พูดถึงการศึกษาหาทางออกเรียนรู้ เพื่อจะสร้างครอบครัวความรักความมั่นคง เรียนรู้ที่จะเนี่ยเรียนรู้ในความรัก การเรียนรู้เพื่อหาทางออก เพื่อที่จะมีคุณ เพื่อที่จะความรักนี้จะสมหวัง เขากำลังศึกษาเรียนรู้ชีวิตความรัก เมื่อไกลเมื่อห่างเมื่อผิดหวังเมื่อเสียใจเมื่อไม่มีคุณ คิดถึงคุณ แต่เขาก็จะพัฒนาเรียนรู้หาทางออกหาทางให้ความรักนี้ออกจากอุปสรรคปัญหาให้สมหวัง ไม่ยอมแพ้ เหมือนเขาไม่ยอมแพ้ ความรู้สึกเขาหลงรักหลงไหลหลงเสน่ห์คุณอะอยู่ในห้วงแห่งความมึนเมา รักคุณ คิดถึงคุณ แล้วเขาต้องการปกป้องคุ้มครองดูแลคุณให้คุณปกป้องคุ้มครองเขาอยู่ด้วยกัน แล้วเขาว่าเขาจะดูแลคุณได้ปกป้องคุ้มครองคุณได้หรือสลับกันคุณเอง ดูแลเขาปกป้องคุ้มครองเขามีความสุขความอบอุ่น หลงไหลหลงเสน่ห์คุณ คนมีเสน่ห์รู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์ดูหล่อดูสวยมีเสน่ห์ แต่เขาก็อยู่ในความวิตกกังวลนะ เมื่อห่างจากคุณรักนี้จะไม่สมหวังรักนี้จะเป็นไปไม่ได้ ว่าคุณจะไม่เลือกเขาไม่รักเขา ความรู้สึกเขาวุ่นวายใจ อธิษฐานขอพร ขอพรให้ความรักนี้สมหวัง ขอพรให้คุณให้ความรักอะ ขอพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อธิษฐานจิตให้ความรักนี้สมหวังเพื่อที่จะเนี่ยเป็นบ้านครอบครัวเรียนรู้หาทางออก ความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณ แล้วเรามาดูว่า ความรัก จะเป็นอย่างไร ฟังเสียงหัวใจของเขาของคุณเป็นอย่างไร เสียงหัวใจของความรัก เสียงหัวใจของคุณและเขา หวงแหนความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเหมือนไพ่บอกว่าให้คุณดูแลความรัก แล้วเขาต้องการให้คุณดูแลหวงแหนในความรักนี้ การแต่งงาน ความเข้าใจกันได้อยู่ด้วยกัน ความผูกพันแห่งความรักจะแข็งแกร่งขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป เมื่อไกลเมื่อห่างเมื่อเวลาผ่านไปจะทำให้ความรักนี้มั่นคง แล้วเขาเข้าใจหัวใจเขา คุณเข้าใจหัวใจคุณ รู้สึกว่าความรักนี้จะมั่นคงขึ้น อีกใบ หยินหยางมีลักษณะนิสัยที่คล้ายๆกัน เป็นคู่กันนี่ก็คู่กันแล้วไม่แคล้วกันไปได้ ความเข้าใจกัน ความลงตัวในความแตกต่างได้เป็นคู่กันได้อยู่ด้วยกัน เพราะเนี่ยความหวงแหนแห่งความรักดูแลหัวใจดูแลความรักนี้ให้ดีเหมือนเข้าใจกันอะแล้วจะได้เข้าใจกัน เหมือนคุณก็รักเขารักคุณคิดถึงเมื่อไกลเมื่อห่างรู้สึกดีๆ เพราะใบนี้เวลาแห่งความรักความผูกพันแห่งความรักเนี่ยจะแข็งแกร่งขึ้นเมื่อใช้เวลา เมื่อถึงเวลา แล้วก็จะได้เป็นคู่กันได้อยู่ร่วมกัน หรือถ้าไกลถ้าห่างจบกันจากกันก็จะเป็นคู่กันได้ ก็จะได้อยู่ด้วยกัน ใต้สำรับว่าอย่างไร ความรักล่องลอยอยู่ในอากาศ ความรักอยู่รอบๆตัวคุณ มีความรักคนรัก ความสุข คิดถึงห่วงใยซึ่งกันและกัน คุณรักเขา เขารักคุณ